ก็
เมื่อกี้ถามไปแล้ว
อ๋อก็โอเคค่ะก็อย่างที่บอกคุณพ่อคุณแม่รู้จักกันอยู่แล้วด้วยค่ะก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอกันค่ะ
อืม อืม
ไปกันบ่อยไหมครับเพราะว่าส่วนมากก็จะเห็นแบบไปงานวันเกิดไปงานนู่นไปงานนี่
ก็เป็นวันสำคัญมากกว่าค่ะเช่นแบบวันเกิดหรือว่างานครบรอบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ว่าส่วนมากจะไปกันเป็นกลุ่มเพื่อนมากกว่าค่ะใช่ส่วนมากก็จะแบบมีเพื่อนหลายคนมากก็มีเพื่อนแบบเพื่อนของพี่เซย่าแล้วก็แบบส่วนมากจะไปกันเป็นกลุ่มเกือบ10 คนตลอดเลยค่ะก็ไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเวลาไปอย่างเงี้ยเขาแบบดูแล take care เราดีแบบดีไหม
ดีค่ะดี
ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างลูกสบายใจไหม
สบายใจค่ะก็โอเคค่ะก็คุณพ่อคุณแม่ก็โอเคอยู่แล้วค่ะแล้วก็ฝั่งนู้นก็โอเคค่ะ
เออ อ่า
แต่ยังเห็นภาพล่าสุดก็คือมีคุณพ่อคุกไปด้วยหลายคนก็เลยแซวว่าเป็นเพื่อนลูก
อ่าใช่ค่ะก็จริงๆวันนั้นเป็นเหมือนเป็นงานเปิดตัวค่ะแล้วก็เลยได้มีโอกาสไปเพราะว่าเป็นเหมือนเพื่อนคุณแม่หนูก็ชวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพื่อนของคุณพ่อฟุกก็ชวนอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนแบบเอ้ยอ๋อชวนเหรองั้นเราก็ไปด้วยอะไรเงี้ยก็เลยไปด้วยกันค่ะใช่
เลยคนก็มองเออหรือว่าจะเป็นการเปิดตัวอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเพราะว่า
ไม่ก็เหมือนเป็นการถ่ายรูปมากกว่าเพราะจริงๆวันนั้นไปก็มีแบบเจพาร์คมีพี่ไบรท์แล้วก็มีเจสซี่อะไรค่ะก็มีเยอะค่ะแล้วเราเหมือนนั่งอยู่บนโซนชั้นสองที่มันแบบไม่ได้อยู่ในแบบในงานตรงนั้นเราเหมือนจะมองลงไปมากกว่าแล้วก็นั่งชิลอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ
พี่บาย พี่บาย เออ
แต่
ใช่
เหมือนพ่อปุ๊กเขาก็บอกว่าไฟเขียวเราอยู่นะเขาชมเราน่ารักอยู่ที่ไปถามมา
ก็ดีใจค่ะ
หนูเริ่มชินยังครับที่คนจับตามองถึงความสัมพันธ์ระหว่างหนูกับ
เฮียชี
อาชีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะก็ชินค่ะก็โอเคแต่ว่าเหมือนช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกเยอะค่ะเพราะหนูเพิ่งกลับมาจากเกาหลีด้วยก็เหมือนช่วงนี้ก็ชิลๆค่ะอืม
เออ ครับแล้วมีของฝากติดไม้ติดมือมาให้อาชีไหมครับ
ก็มีขนมค่ะใช่มีขนมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเวลาคบกันอยู่ในสายตาผู้ใหญ่มันมีความกดดันหรือมีความสบายใจยังไงบ้าง
สำหรับหนูสบายใจค่ะเพราะว่าหนูจะเป็นคนที่บอกคุณพ่อคุณแม่แบบทุกอย่างเลยจริงๆค่ะอย่างโดยเฉพาะคุณแม่ก็จะแบบบอก detail ว่าเอ้ยวันนี้กินอะไรอร่อยไหมแบบซื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะบอกตลอดหนูรู้สึกว่าการที่ไม่บอกมันเป็นเหมือนการแบบเราต้องแอบตลอดเวลาต้องแบบเอ้ยเขาจะรู้ไหมว่าเราอยู่ไหนเขาจะรู้ไหมว่าแบบเราทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแทนที่จะบอกแล้วให้เขาสบายใจไปด้วยเราก็สบายใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อย่างตัวคุณพ่อมีแบบเป็นห่วงมีแบบ
ก็ม
เตือนหรือว่ายังไงีบ้างไหมเอ่ย
ค่ะมีบ้างแต่หนูก็จะคอยบอกเขาว่ามันเป็นอายุที่แบบเราอยากลองอะไรใหม่ๆแล้วก็แบบอยากโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนมันเป็นเหมือนช่วงอายุด้วยนะ
เรียนรู้อ่า
แสดงว่าหนูก็มีค่ะปรึกษาคุณพ่อเกี่ยวกับเรื่องความรักเหมือนกัน
คะ ก็จริงๆไม่เชิงปรึกษาค่ะจะเหมือนเป็นการบอกเล่าให้ฟังแล้วเขาก็จะเหมือนเป็นการตอบรับโดยการสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเหมือนแบบเออแบบจริงๆเราแบบทำงานในวงการนะเราก็ต้องแบบ
ให้ฟังมากกว่า เออ
แยกแยะเวลาว่าแบบเอ้ยเวลาทำงานเวลาเจอเพื่อนหรือว่าเวลาอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าซึ่งระหว่างเราคุยกับคุณพ่อหรือคุณแม่มากกว่ากัน
อืม
คุณแม่ค่ะเพราะว่าส่วนมากคุณพ่อจะถ่ายละครค่ะใช่คุณพ่อถ่ายละครเยอะก็เลยไม่ค่อยได้เจอค่ะแต่เวลาเจอหนูก็จะเล่าให้ฟังตลอด
แต่เวลาไปปาร์ตี้หรือไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยต้องมีคุณพ่อคุณแม่ไปตลอดเลยไหมครับ
ใช่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ไปตลอดหรือไม่คือบางครั้งอ่ะไปเป็นเพื่อนกลุ่มเนาะแล้วเหมือนเพื่อนหนูก็จะสนิทกับคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วแล้วเหมือนเขาไม่ได้แบบเขาเพื่อนหนูแบบเอ้ยแบบแม่อยู่มาสิเพราะเหมือนแม่หนูเขาก็จะเป็นคนชิวๆวัยรุ่นเนาะคุณพ่อเพื่อนหนูก็จะเอ้ยอยู่แม่อยู่มาได้นะอะไรแต่คุณแม่หนูเขาจะเหมือนมีความเกรงใจว่าเอ้ยวัยรุ่นอยู่กันเนี่ยเขาไม่อยากไปยุ่งอะไรอย่างเงี้ยอยากให้วัยรุ่นแบบ enjoy โดยที่ไม่ต้องมีความเกรงใจว่ามีผู้ใหญ่แบบมาคุมอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่เขาก็จะเหมือนแบบเอ้ยไม่ไปดีกว่าให้ลูก
อ๋อ
enjoy อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เหมือนเขาจะไปเฝ้าอยู่สมมติหนูไปเอ็มคอเทียเขาจะเดินเล่นอยู่ซาร่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าแบบยัง
ก็คือไปด้วย
ดูแลห่าง
ใช่ค่ะหรือไม่บางครั้งเหมือนก็จะมีเพื่อนหนูเขาก็จะเหมือนแม่แม่ก็จะรู้จักกันอย่างเงี้ยเราก็อาจจะอยู่อีกห้องนึงแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่อีกห้องนึงเขานั่งเมาส์กันอะไรอย่างเงี้ย
ๆสำหรับหนูคิดว่าพี่อชิเป็นคนนิ่งไหมครับพอเราแบบเราได้หนูได้รู้จักหรือทำความรู้จักแล้ว
ไม่นิ่งนะคะ
อ๋อเหรอเขา
เพราะ
กับ
ก็
เขาบอกว่าเขาเป็นคนไม่ค่อยพูด
หนูค่ะไม่ค่อยนิ่ง
ไม่ค่อยพูดเลย
หนูว่าเขาไม่ค่อยพูดแรกๆอ่ะหนูที่แรกๆที่เจอกันเลยก็ไม่ได้พูดเยอะค่ะก็ มันเขาเป็นคนดูนิ่งๆเนาะหน้าเขาถ้าเกิดหน้านิ่งก็จะน่ากลัวหนูก็กลัวค่ะแต่ว่าเหมือนพอได้รู้จัก
ผมก็กลัว
<laughs> หนูก็กลัวเหมือนกันค่ะแต่ว่าเหมือนพอได้รู้จักเขาไม่ได้เป็นคนนิ่งเลยค่ะ
เขาเป็นคนยังไงอะคะ
ตอนนี้
เป็นคนจริงๆเขาเป็นคนตลกนะคะใช่ค่ะเขาเป็นคนแบบสดใสร่าเริงเป็นผู้ชายที่
น่ารักขึ้นไหมคะ
ใช่เป็นผู้ชายที่แบบสดใสร่าเริงอะไรอะแบบไม่ค่อย <laughs> อบอุ่นค่ะ
อยู่ด้วยแล้วมีความสุขอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เพราะอย่างล่าสุดมันมีรูป
ใช่
ที่พี่ออฟคือ แล้วแบบว่า
เพราะอย่างล่าสุดมันมีรูปที่ว่า เราไปด้วยกันแล้วใกล้ชิดกันแล้วลงใน IG story เราแล้วเราก็ลบแต่คนก็แคปทันตรงนั้นรู้สึกยังไงกับภาพนั้น
ค่ะ อ๋อไม่จริงๆอันนั้นอ่ะเป็นเพื่อนหนูที่เขาถ่ายเหมือนเพื่อนหนูเขาก็จะไปกับพี่เซย่านะมันเป็นเพื่อนผู้ชายอย่างเงี้ยเขาก็จะเหมือนแบบเหมือนตอนนี้มันก็จะมีเทรนด์แบบเล่น feel แฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขาก็เล่นกับพี่เซย่าอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อ่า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 
อ๋อ
หนูกับอชิก็แอบถ่ายเขาก็เลยว่าอ๋ออยู่แกล้งไงเหรองั้นแอบถ่ายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันเหมือนก็แกล้งกันอยู่แล้วมันก็เผลอไปกดลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าแต่
แล้วตอนนี้เหลือให้
ใช่
เราก็ลบไปแล้ว
แล้วก็ลบแล้วค่ะ
รู้สึกไงว่าที่เขาแคปทัน
ก็จริงๆ
ตกใจไหม
คนแคป
ก็งงค่ะงงว่าอุ๊ยไม่ถึงวิทำไมคนไวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ไวมาก คนไวจัง
แล้วจริงๆเราจะเอาภาพนั้นกลับมาลงใหม่ไหมเพื่อรู้สึกว่าไม่ต้องแคปเลยค่ะฉันก็ลงไปเลย
ใช่
ไม่
ขอถ่าย <laughs> ขอคิดดูก่อนแล้วกันนะคะ
เขินไหมเขินไหมเพราะคนรู้สึกว่ามาจับจ้องเรื่องความรักเรา
ค่ะก็หนูก็รู้สึกเป็นเรื่องธรรมดาเนาะก็ไม่ได้เขินอะไรค่ะก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องอายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนวัยรุ่นก็ทุกคนมีความรักอยู่แล้วแค่หนูกับพี่ชีก็อาจจะแบบเป็นคนที่คนสังคมรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็เลยจับตามองแต่
แล้วสถานะล่ะครับ
แสดงว่าเป็น feel แฟนก็คือเป็นแฟนใช่ไหมที่เข้าใจถูกไหมพี่งง
ถามเหมือนดาราถามเหมือนดารา
ตอบเป็นคนสนิทเหมือนเดิมได้ไหมคะ
อ่า
ก็
ยังคนสนิทอยู่เนาะ
ในมุมเราพี่อชิเขาน่ารักตรงไหนคืออะไรภาพที่เขาเห็นกับสิ่งที่เราเห็นน่ะมันต่างกันยังไง เออ
<laughs> ก็จริงๆก็ คือเขาจะเป็นคนที่นิสัยแบบนั้นนะคะถ้าเขามีนิสัยที่เขาแบบเปิดแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะมีกับเราแค่คนเดียวไงกับคนอื่นเขาก็จะยังนิ่งเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่ามุมน่ารักคือเก็บไว้ให้เราดูคนเดียว
ใช่ค่ะ
มุ้งมิ้งไหมมุ้งมิ้ง
มุงจริงๆมุงมิงค่ะใช่
เราหรือเขา
เราหรือเขา
<laughs> ก็ทั้งคู่ค่ะ
อ่า